เออครับสวัสดีครับ แป๊บนึงนะ อ่าวันนี้ก็อ่า ที่ต่อจากคลิปที่ผมผมอ่า ลงไปเมื่อกี้เนาะที่สอน พวกโดดบอมพวกอะไรเนาะเออแต่ผมรีบหน่อยนะเพราะว่า อ่าต้องรีบอ่าอย่าให้มันยาวเกินไปเดี๋ยวมันจะลงไม่ได้ เพราะผมอัดในโทรศัพท์ก็คืออ่าอันดับแรกก็คืออ่าเดี๋ยวเป็นสร้างฝึกแป๊บ อ่ะเนาะ เล่นแท้งเนี่ย การเดินเนาะอ่าแป๊บนึง <coughs> นี่ครับต่อจากคลิปนี้เลยเนี่ยคลิปเนี้ย เนี่ย นี่ครับการเดินเนาะแท้งก็เนี่ยก็คือการ เนี่ยเห็นไหมครับ นี่ครับก็เดินแบบปกติแล้วเนาะที่เราเดินอ่ะ เนี่ยคือถ้าเนี่ย เนี่ย <coughs> อันนี้คือการแบบ การการที่เราเดินอ่ะเออคือแบบเราต้องกระโดดไปด้วยนะเนี่ยเนี่ยตอนนี้คือผมเดินหน้าแล้วคือเล่นแท้งเนี่ยมันต้องกดสไลด์ไปด้วย เห็นไหมครับเออสไลด์ไปด้วยเนี่ยเห็นป่ะ แล้วคือ อันนี้สำคัญเลยคือการจับเมาส์ครับ <coughs> คือถ้าใครเล่นกดเนี่ยอ่ะสมมติอ่ะใครเล่นกดเนาะอันนี้เมาส์ผม คือถ้า เอ่อใครเล่นกดเนาะก็คือ นี่ครับ กดนี่คือจะเป็นอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บเห็นไหม เนี่ยพอสับบอมเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยคือเราจะวางวางวางนิ้ววางนิ้วอย่างนี้ครับเห็นป่ะ นี่ครับ เห็นป่ะครับ เนี่ยคืออ่ะพอพอบอม reload เสร็จปุ๊บสับไปกลับมาเห็นป่ะครับ เนี่ยดูนะเห็นไหมดูนะ เห็นป่ะดูมือผมเดี๋ยวจะถ่ายยังไงให้มันเห็นสองอันเนี่ย นะ เห็นป่ะครับ เห็นป่ะ เนี่ย อันนี้คือมันสำคัญมากเนี่ยดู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 ผมจับอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ อ่าแล้วคือถ้าใครแบบเล่นแบบแบบกดเฮ้ยแบบนี้เนาะแบบกดกดเลขเนาะเนี่ยกดเลขเนี่ยหนึ่งสามเนี่ยเห็นไหม หนึ่งสามสองสามหนึ่งสามสองสามใช่ไหมล่ะ หนึ่งสาม สองสาม หนึ่งสามสองสามหนึ่งสามสองสามเห็นไหม หนึ่งสามสองสามหนึ่งสามสองสามเห็นไหมครับ คือ คือมันได้หลายแบบอะแต่คือผมอะ ผมก็เป็นบางทีผมกดผมกดเลขเอาหรือว่า ไม่ก็ผมก็หมุนลูกกิ้งเอาอ่าแต่ส่วนมากผมจะเล่นแล้วก็กด เอ่อหมุนลูกกิ้งอะ อืม ครับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม ด้วยนะครับ เผื่อให้ผมแบบ มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปไง เออใครอยากดูคลิปผมต่อๆไปก็ฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ